ปั๊มน้ำของแท้ครับดูโอครับ ใส่ Altis สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ยันสิบเจ็ดเลยก็ยังสิบหกเลยก็ได้ครับ ดูพาร์ทนะ เคยใส่มาหลายยี่ห้อครับบางทีใส่ไปไม่นานรั่วครับ ปั๊มน้ำครับ โตโอ นี่วาล์วน้ำนะครับ นี่วาล์วน้ำโอเลง ครับ ของแท้โตโยต้าครับเบิกศูนย์ครับ มาดูนะครับตำแหน่งของมันนะครับ
ในพื้นที่นะคะได้ดำเนินการขนย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่
ตำแหน่งของมันอ่า ปั๊มน้ำนะครับ ตำแหน่งของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราถอดไดชาร์จออกก็จะเห็นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดูโอนะครับ ปีสองพันสิบสอง สองพันสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก นะครับ เอาช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับยินดีรับใช้ครับ
รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับ และรองนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประวิตร
ดูเลยครับ เอาไปครับผมปั๊มน้ำรั่วนะครับวาล์วน้ำตายสปริงไม่คลายครับความร้อนขึ้นนะครับปั๊มน้ำรั่วก็จะมีคราบของพวกเศษอ่าน้ำยาหม้อน้ำกระเด็นขึ้นฝากระโปรงนะครับ ถ้ากระเด็นขึ้นฝากระโปรงนะครับตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดูไว้เลยครับ อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็กระเด็นขึ้นตรงนี้ นะครับเป็นรอยริ้วๆนะครับขาวๆตำแหน่งของปั๊มน้ำวาล์วน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ครับเราถอดไดชาร์จออกไปนะครับก็จะเห็นนะครับวาล์วน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับวาล์วน้ำจะอยู่ใต้นี้นะครับ โอเคครับฝากไว้ครับทีมงานช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับยินดีรับใช้ครับ ซ่อมบำรุงเอาติดเฉพาะทางครับดูแลเฉพาะจุดเลยครับผมขอบคุณครับ